พร้อมนะทุกคน นั่งตัวตรงๆนะคะ ทำท่าประกอบไปด้วย แป๊บหนึ่งนะคะ นั่งยังไม่นิ่งเลยนั่งให้นิ่งๆหน่อย ให้นิ่งๆนะคะ อ่าพร้อม ตัวตรงๆไม่กระดุกกระดิก ถ้าไม่ตรงยังไม่ไปนะให้ตรงๆก่อนนะคะ เอาตายเดี๋ยวโทษทีนะคะลูก พร้อมค่ะเชิญทุกคน ทำท่าประกอบไปด้วยนะ ยังค่ะถ้ายังไม่มาค่ะ อ่ามืออยู่ที่ไหนวรพล มือประสานกันอยู่ที่ตักนะคะ อ่าดูท่าไปด้วย
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้างดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้างดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ธนวัฒน์ทำท่าประกอบไปด้วยลูก ตอนนี้นั่งนิ่งๆนะคะนั่งสมาธินิ่งๆ ปลายดาวทำอะไรปลายดาว
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภา กาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า
ลมหายใจเข้า
ลมหายใจออก
ลมหายใจออก
ดอกไม้บาน
ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ยังอยู่ในท่านั่งสมาธิอยู่นะ นิ่งๆอยู่นะคะ อ่ายังนั่งนิ่งๆอยู่นะ ยังนั่งนิ่งๆอยู่นะคะ อ่า นั่งนิ่งๆอยู่นะคะ หายใจเข้าลึกๆค่อยๆผ่อนลมหายใจ เรียกสมาธิกลับคืนมานะคะ อ่าทีนี้เด็กๆค่อยๆลืมตาขึ้นนะคะ อ่าค่อยลืมตา อ่าคราวนี้มาดูนะ ในบทเรียนของเรานะคะในวันนี้นะคะ ว่าด้วยเรื่อง อ่า การพัฒนาจิต ตามแนวของพระพุทธศาสนา นะคะนั่นคือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะมาดูหัวข้อ สองจุดหนึ่ง นะ สองจุดหนึ่ง ก็คือความหมายของสติสัมปชัญญะสมาธิและปัญญานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เรียนบันทึกไว้ทีหลังนะแต่ว่าวันนี้ให้ฟังนะคะแล้วก็ดูที่กระดานที่คุณครูนำเสนอในวันนี้นะคะมาดู การบริหารจิตและการเจริญปัญญาเขาบอกว่ามีไว้เพื่อให้ผู้ปฏิบัติ มีสติไม่ประมาทนะคะ แล้วก็มีปัญญาที่สมบูรณ์ ดำเนินชีวิตอย่างเป็นสุข ซึ่งก็มีรายละเอียดดังนี้นะคะ ในรูปนั้นก็จะเป็นการนั่งสมาธินะคะเราก็ฝึกมาแล้วตอนเมื่อต้นชั่วโมงเนาะ คราวนี้เรียนมาดูความหมายนะคะความหมายของ สติสัมปชัญญะ นะในนี้มันจะมีความหมายอยู่สามเรื่องก็คือ เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองคือปัญญาแล้วก็เรื่องที่สามก็คือสมาธิ มาดูนะคะสติ สติสัมปชัญญะก็คือความระลึกได้นะคะ รู้ตัวอยู่ตลอดเวลา ทั้งในการเรียนและการทำงาน มีสติ รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ นะคะ อย่างเมื่อกี้ให้นั่งสมาธิทุกคนก็นั่งสมาธินี่หมายความว่าเรามีสติ นะคะ นั่งนิ่งนะให้ทำท่าประกอบก็ทำได้นี่คือเราเรียกว่ามีสติในการทำ นะคะในการแสดงในการนั่งสมาธิประกอบเพลงนะคะ มาดูต่อไป สมาธิ มีสติและมีสมาธิใช่ไหม สมาสมาธิก็คือ ก็คือ การควบคุมจิตใจให้มุ่งมั่นแน่วแน่อยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนี่ก็คือสมาธิ นะคะ คุณครูให้จดก็จดจ่อจดจ้องในเรื่องของการจดคุณครูให้อ่านก็จดจ้องในเรื่องของการอ่าน ให้ทำการบ้านก็จดจ้องในการทำการบ้านนะทำด้วยความมี สติแล้วก็มีสมาธิในการทำนะครูสอนก็ไม่วอกแวกนะคะไม่เล่นไม่คุยกันไม่หาสิ่งอื่นมา เล่น นะ ไม่เดินไป ไหนมาไหนในระหว่างที่คุณครูสอนอันนี้เรียกว่ามีสมาธิในการเรียนนะคะแล้วก็มีสติด้วยนะ ต่อไปอย่างที่สามนะคะก็คือปัญญา นะปัญญาก็คืออะไรปัญญาก็คือความรอบรู้การใช้สติพิจารณา ถึงเหตุผลในความรู้เรื่องต่างๆจนกระทั่งมีความรู้อย่างแท้จริงอันนี้ก็คือปัญญา นะคุณครูพูดเสมอนะคะสติมาปัญญาเกิดใช่ไหมเออถ้าเรามีสติมีสมาธิปัญญาเราก็เป็นไงคะปัญญาเราก็มีแล้วปัญญาเราก็จะดีด้วยนะคะถ้าเรามีพร้อมทั้ง สามอย่างนี้นะ ต่อไป หัวข้อที่ สองจุดสอง วิธีการปฏิบัติตนในการบริหารจิต และเจริญปัญญา ในรูปภาพเป็นการนั่งสมาธิ นะคะ นั่งยังไงนั่งเฉยๆแล้วก็นั่งสมาธิเลยเหรอมีวิธีการนั่งนะคะ วิธีการนั่งสมาธิก็คือให้เอาขาขวาทับขาซ้ายอ่านักเรียนนั่งดูสิ ขาขวาด้านไหนขวาน่ะเออขาขวาทับขาซ้าย นะคะ มือขวาคือมือที่เราเขียนหนังสือข้างที่เราถนัดบางคนเขียนมือซ้ายนะมือขวาของคุณครูก็จะอยู่ด้านนี้นะคะ อ่า แล้วก็เอามือขวาวางทับมือซ้ายแล้วมือซ้ายต้องวางก่อนใช่ไหมมือซ้ายวางที่ตักมือขวาทับลงไปนะคะ วางมือบนหน้าตัก นั่งหลังตรงหลับตา เมื่อกี้อนุวัฒน์ก็ทำได้ดีมากเลยนะคะ นั่งสมาธิหลังตรงหลับตานะมีสติรู้ตัว อยู่ตลอดเวลา แล้วก็ที่สำคัญมีการกำหนดลมหายใจเข้าออก ภาวนาว่าพุทธ หายใจออก นะ หายใจเข้านะคะหายใจเข้าพุทธหายใจออกโธ อ่า หายใจเข้านะพุทธ ออกโธ อ่าอย่างนี้นะคะพุทโธพุทโธนะคะต่อไป มาดูนะคะอ่าในเรื่องของ การ ฝึก การยืนและการเดิน การนั่งแล้วก็การนอนอย่างมีสติ นะ ฝึกการยืนการเดินการนั่งและการนอนอย่างมีสติเอาคุณครู อ่ายืนเดินนั่งนอนต้องมีสติด้วยเหรอมีสินะมีนะคะมาดูยังไงการยืนอ่ะมาหนึ่งแล้วมาดูการยืน การยืนเขาบอกว่าต้องยืนในอาการที่สงบ นะคะมีจิตจดจ่ออยู่กับการยืน นะเอาคุณครูยกตัวอย่างหน้าเสาธงนะ การยืนหน้าเสาธงก็คือยืนต้องยืนในอาการที่สงบใช่ไหมอ่า สงบนิ่ง นะคะ จดจ่ออยู่กับในการยืนบางคนไม่นะคะยืนก็ยกขาไปนั่นไปนี่แกว่งขาไปอ่าบางคนก็ไปถีบเพื่อนไปยันเพื่อนก็มีนี่คือไม่ได้อยู่ในอ่าอาการที่สงบก็คือไม่ได้จดจ่อจด จ้องอยู่กับการยืน นะคะอันนี้ให้เราคิดย้อนไปในเวลาเรายืนแถวอ่าเคารพธงชาตินะคะอ่าเพื่อนเพื่อนอ่าเพื่อนเพื่อนผู้นำนะ พี่ๆผู้นำก็จะบอกว่านี่มันแถวตรงอยู่ตลอดเวลานะคะนี่คือเพื่อให้เราได้อ่ามีจิตจดจ่ออยู่กับการยืนนั่นเองก็คือให้สงบนะคะให้นิ่งนะคะการเดินนะ การเดิน ให้รู้ว่ากำลังเดินนะต้องมีสติอยู่กับการเดิน นะคะ เดินใจลอยเดินรีบร้อนเดินอยู่ดีๆต้นไม้ ตั้งอยู่ดีๆ อยู่ดีๆก็เดินไปชน อันนี้คือมีสติไหมล่ะเวลาเดิน ไม่มีนะคะ นะคะเพราะนั้นเวลาเดินก็ต้องมีสติรู้ว่าอะไรขวางอยู่ข้างหน้า รู้ว่าอะไรอยู่ข้างๆอันนี้เขาเรียกว่าเดินแบบมีสติ นะคะ อีกอันหนึ่งก็คือการนั่ง นั่งก็ต้องนั่งอย่างสงบ นะจิตจดจ่อต่อการนั่ง เช่นเวลานักเรียนนั่งเรียนในขณะนี้ นะคะเรียนต้องนั่งอย่างสงบไม่วอกแวกไม่นำสิ่งของมาเล่นไม่จับ อันนั้นอันนี้มาเล่นนะคะ นั่งอย่างสุภาพเรียบร้อยนะ ถ้าเรานั่งอยู่หน้ากล้องยิ่งเราอยู่หน้ากล้องเนี่ยนั่งท่าไหนก็เห็นหมด นะจะทางหนึ่งร้อยแปดสิบองศาก็เห็นหมดจะยกเท้าขึ้นมาจะยังไงชันขงชันเข่าขึ้นมานี่เห็นหมดเลยนะนักเรียนดังนั้นให้นั่งอย่างเป็นระเบียบก็นั่งอย่างสงบนะแล้วก็ตั้งใจเรียนนะ เรียกว่านั่งอย่างมี สมาธิจิตใจจดจ่ออยู่กับการนั่งนะคะอ่าต่อไป การนอน การนอนก็คือ ให้มีสติรู้ตัวว่านอนอยู่ โอ้ถ้าใครไม่รู้ว่าตัวเองนอนอยู่นี่คือ แสดงว่าสติเนี่ยคะไม่ดีแล้วนะ เวลานอนเราก็ต้องรู้สติตัวเองว่ากำลังนอนจะหลับแล้วนะเออจะตื่นเวลาตื่นก็ต้องมีสติก็ต้องรู้ว่าตัวเองกำลังจะตื่นใช่ไหมอ่านี่คืออ่าในเรื่องของ การฝึกการเดินการเดินการนั่งและการนอนอย่างมีสตินะถ้าเราฝึกหรือว่าเรา ปฏิบัติได้ตามนี้มันจะทำให้เป็นผลดีนะคะกับตัวเราก็คือตัวเราจะเป็นยังไงคะมีสติอยู่ตลอดเวลาไม่ประมาทจิตใจก็จะเป็นยังไงเบิกบานนะคะจิตใจก็จะเบิกบานนะอารมณ์ดีนะมีความสุขประมาณนั้นนะคะ ในเรื่องของการฝึก การยืนการเดินการนั่งและการนอนอ่าต่อไปมาดู การฝึกกำหนด รู้ความรู้อ่ารู้ความรู้สึก เมื่อตาเห็นรูป หูฟังเสียง อ่าจมูกดมกลิ่นอ่า ลิ้นลิ้มรส กายสัมผัสสิ่งที่ ที่มากระทบจะเปิดไมค์ค่ะไม่ได้เปิดไมค์ อ่าใจรับรู้ธรรมารมณ์ นะคะเอ๊ะใครเปิดไมค์อ่ะไม่เปิดไมค์นะลูกฟังคุณครู มาดูนะคะการฝึกกำหนดความรู้สึกจากอะไรคะตาหูจมูกลิ้นกายคือประสาทสัมผัสทั้งห้านั่นเองนะ การฝึกกำหนด รู้ความรู้สึกก็คือการฝึกให้อวัยวะต่างๆอวัยวะของร่างกายเราอะรับรู้นะคะ สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา ทำให้มีสติแล้วก็ไม่ประมาทการดำเนินชีวิตมีอะไรบ้างเรียกมาดูอันที่หนึ่งตา นะคะ ตาทุกคนมีดวงตาทุกคนมองเห็นนะคะอ่าในห้องนี้นะคะตาเห็นสิ่งต่างๆภายนอก อ่าดูให้รู้ว่าเห็นอะไรสามารถบอกได้ อ่า เห็นว่าคุณครูกำลังนำเสนอเรื่องอะไรสามารถบอกได้ นะคะเห็นว่าคุณครูให้ทำอะไรบนกระดานสามารถอ่านแล้วก็บอกได้นะนี่คือการดู ต่อไปหู นะคะ หูนี่คือใช้ในการ ฟังเสียงนะคะ ต้องไหมคะในการฟังการฟังต้องตั้งใจฟังว่าเป็นเสียงอะไร เรื่องที่ฟังมีสาระสำคัญอย่างไร นะ มองละก็มาฟัง ฟังด้วยความตั้งใจจับประเด็นสำคัญของเรื่อง จับใจความจับใจความสำคัญของเรื่องในการฟัง นะคะ ฟังอย่างมีสติแล้วก็มีสมาธินะ ต่อไปค่ะ จมูก จมูกมีไว้ดมกลิ่น นะ เมื่อได้กลิ่นก็ตั้งจิตรู้ว่ากลิ่นอะไรนะคะเช่น กลิ่นหอมของดอกไม้ดอกอะไรอ่ะกลิ่นแบบนี้น่าจะเป็นดอกมะลิอ่าต้องบอกได้ นะคะ กลิ่นอันนี้เป็นกลิ่นดอกกุหลาบนะ กลิ่นอันนี้เป็นกลิ่นขยะอ่ากลิ่นของบูดเน่าอ่าเราต้องเลยนะคะ อ่า มี จิตรู้ว่ากลิ่นนั้นคือกลิ่นอะไรนี่คืออ่าประสาทสัมผัสของจมูกนะคะทำให้เราได้ อ่า ดมกลิ่นนั่นเองนะต่อไปอันที่ห้า ใช่ไหมอันที่สี่อันที่สี่สินะอันที่สี่ก็คืออะไรคะ การลิ้มรสชาติลิ้นใช่ไหมอ่าลิ้น ลิ้นมี อ่าไว้สำหรับ อ่า รับรู้รสชาติของอาหาร นะคะเช่น หวาน อ่าเปรี้ยวเค็ม เวลาทานอะไรเข้าไปเราสามารถบอกได้เผ็ดนะจืดนะเออ หวานไปนะนี่คืออ่าประสาทสัมผัสของลิ้นนะคะมีไว้สำหรับ รับรสนะคะรับรู้รสของอาหาร และ อันที่ห้านะ กาย กายสัมผัส เมื่อร่างกายสัมผัสสิ่งใดต้องรับรู้ว่ามีลักษณะอย่างไรเช่นน้ำแข็งเย็นก้อนหินมันแข็ง ต้นไม้มันขรุขระ ประมาณนั้นนะคะสัมผัสยังไงก็โดยการใช้มือมือจับมือสัมผัส อ่า จับคางคกนะผิวมันก็จะขรุขระอ่าจับหนังจระเข้นะผิวก็จะขรุขระจับปลาไหลมันก็จะเป็นไงคะอ่ามันก็จะเรียบอ่าลื่น
ลื่น ลื่นลื่น
อ่าเป็นแบบนั้นก็สามารถบอกได้นะคะได้สัมผัส จับได้ต้องได้ และอีกอันหนึ่งก็คือใจรับรู้นะสภาพแวดล้อมต่างๆที่เกิดขึ้นเช่น ดีใจเสียใจเศร้าใจ ประมาณนั้นนะคะในเรื่องของการรับรู้ทางใจนะอันนี้ก็คือประสาทสัมผัสทั้งห้าในเรื่องของการฝึกกำหนดความรู้สึกต่างๆนะคะเชื่อว่าเด็กๆคงไม่มีปัญหาเรื่องของการฝึกแบบนี้นะคะ เราได้อยู่แล้วนะต่อไป ในเรื่องของการฝึก ให้มีสมาธิในการฟัง การอ่านการคิดการถามและการ
พูดแรง
นะคะณเวลานี้มีการเปิดไมค์ก็แสดงว่ายังไม่มีสมาธิในการฟังว่าคุณครูก็เพิ่งพูดไปพูดไปนะคะ อ่าดังนั้นเด็กไม่ต้องเปิดไมค์เพราะคุณครูไม่ให้ตอบคุณครูให้ฟังก่อนนะคะ อันนี้เรามาดูค่ะการฝึกสมาธิ มีจุดมุ่งหมายเพื่ออะไรนะ จุดมุ่งหมายของการฝึกสมาธิก็คือ เพื่อให้ เพื่อให้เกิดความมุ่งมั่นแน่วแน่นะคะ ในการทำกิจกรรมต่างๆนะการฝึกให้มีสมาธิในการฟัง การอ่านการคิดการถามและ การเขียนนั้นนะจะทำให้เข้าใจเนื้อหาในบทเรียนมากยิ่งขึ้นอ่านักเรียนมาดูนะคะยังไงอ่าดูในระหว่างในตัวอย่างนี้นะคะ ในห้องเรียน อ่า เสียงของกมลวันปิดไมค์ กมลวันไม่ต้องเปิดไมค์ อ่ะมาดูค่ะในแผนผังนี้นะคะเขาสรุปให้เราอ่าในเรื่องของการฝึกสมาธิในการฟังการอ่านการคิดการถามและการเขียนนะคะ ในการสมมตินี้อยู่ในห้องเรียนนะคะมาดูอันที่หนึ่งในเรื่องของการฟัง การฟังต้องฟังยังไง ฟังอย่างตั้งใจจนเกิดความเข้าใจในเรื่องที่ได้ฟัง นะคะ ฟังซะก่อน ให้เข้าใจนะคะในเรื่องที่ ในเรื่องที่คุณครูเขาสอนหรือในเรื่องที่ตัวเองฟังนะต่อไปนะคะ ข้อที่สองคืออ่าน การอ่านต้องอ่านอย่างตั้งใจ จับใจใจความของเรื่องที่อ่านได้ อันนี้คือการอ่านการฝึกการอ่านให้มีสมาธินะ อันที่สามก็คือ คิด อ่านแล้วก็คิดคิดเมื่อฟังและอ่าน แล้วคิดตามอย่างมีเหตุผล เมื่อได้ฟังเมื่อได้อ่าน แล้วก็มาคิด นะคะโดยต้องใช้เหตุผลประกอบในการคิด นะ ต่อไปถามนะคะ ในการถามหัวข้อที่สี่นะ เมื่อฟัง อ่านคิดแล้วเกิดความสงสัย ก็เป็นไงคะ ควรถามเพื่อให้เข้าใจ นะไม่ใช่ไม่ได้ฟัง ไม่ได้อ่านไม่ได้คิดแล้วอยู่ๆโผล่ขึ้นมาถามเลย นะหลายๆคนไม่ได้ฟังถามไว้ก่อนขอให้ได้ถามเพราะนั้นวันนี้เรียนไปแล้วให้นำไปฝึกนำไปปฏิบัติแล้วก็นำไปปรับปรุงแก้ไขตนเองนะคะฟังซะก่อน แล้วก็มาอ่าน ดูสินะครูสอนอะไร แล้วก็มาคิด คิดตามนะแล้วเมื่อสงสัยค่อยถาม นะคะ ถามเสร็จได้ความรู้เสร็จนะเข้าใจแล้วก็ ก็มาเขียนนะคะอันที่ห้า อ่าเขียนจนเกิดความ อ่าเขียนให้เกิดอะไรคะ เพื่อกันลืมนะคะเขียนไว้เพื่อกันลืมนั่นเองนะ ฟังอ่านคิดแล้วก็ถามทำให้เข้าใจแล้วก็มาสรุปบันทึกโดยการเขียน นะคะเพื่อกันลืมนั่นเองนี่คือหลักในการฝึกให้มีสมาธิในการฟังการอ่านการคิดการถามและการเขียน นะคะ ต่อไป ทีนี้ย้อนกลับไปนะคะสิ่งที่คุณครูจะให้เด็กๆได้ได้ทำนะ อันนี้ให้ทำเป็นการบ้านนะคุณครูจะลงไว้ให้แล้วก็เด็กๆสรุปสรุปลงไปในสมุดของตัวเองนะคะ อ่าตั้งแต่อ่าเริ่มแรกเลยเดี๋ยวคุณครู ดู นั่นก่อน มีใครสงสัยจะถามอะไรไหมนะสำหรับหัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้ก็จะมี สี่ห้าหัวข้อย่อยนะคะอ่านี่คือหัวข้อใหญ่ที่เราเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือการพัฒนาจิตตามแนวทางของพระพุทธศาสนานะคะ นี่คือในเรื่องที่หนึ่งนะเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆนะคะบันทึกลงในสมุดของตัวเองนะ แต่ว่าไม่ใช่เวลานี้หรอกนะคะเมื่อหมดชั่วโมงแล้วค่อย บันทึกลงไป